สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะ วันนี้พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับชาวราราศีเมถุนนี้ เรื่องงาน การเงินความรักสุขภาพร่างกายนะคะ ว่าในช่วงนี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนไหวอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะมาไขข้อข้องใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเนาะนะคะ แล้วก็แต่ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดานะคะ ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อมาเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะด้วยนะคะพี่ดาได้มีผลงานหรือมีคีอะไรแพงๆอะไรที่จะมาพูดให้น้องๆหรือเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ ลูกๆทุกคนนะคะ ได้ รู้ว่า เราเป็นอย่างไรบ้างประจำเดือน ของทุกๆเดือนนะคะเออนะคะ แต่ถ้าใครแชร์ให้พี่ดานะคะ พี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างงามเลยนะคะ แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยสวยสวยสวยทุกคนเลยนะคะอ่ะอันดับแรกเลยที่พี่ดาจะพูดถึงคือ เรื่องการงาน การงานสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้อ่ะบอกได้เลย เป็นราศีที่น่าจับตามองมากนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ เพราะมันมีดาวเขาเรียกว่าดาวอะไรนะคะ ดาวที่เป็นดาวที่ ฟ้ากำลังประทานแล้วเปิดกว้างให้เรานะคะ ในเรื่องการงาน แต่บอกได้เลยชาวราศีเมถุนในช่วงนี้อยากเปลี่ยนงานนะคะ แต่การเปลี่ยนงานถือว่าโอเคนะคะ ใครนะคะที่อยากเปลี่ยนงานหรือไปสมัครงานนะคะ ไปสมัครได้เลย นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ แต่ใครที่กำลังจะคิดทำโปรเจกต์งานอะไรใหม่ ๆ หรือ อ่ากำลังลงทุนอะไรใหม่ๆคนคุณลงมือทำได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ แล้ว อ่าสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ของคุณอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานข้าราชการและวิสาหกิจ คุณเตรียมเฮได้เลยนะคะ หน้าที่การงานของคุณ เพราะตอนนี้มันเป็นดวงดาวแห่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังหอมหวนเทวดากำลังเปิดทางให้นะคะ คุณสวดมนต์ไหว้พระเลยนะคะ แล้วคุณบุญเก่าของคุณจะหนุนนำนะคะ ในเรื่องการงานอ่า สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นดวงดาวที่โอ้ถือว่าเป็นดวงดาวที่เป็นราศีที่น่าจับตามองเช่นกันนะคะ ในเรื่องการเงิน เพราะการเงินของคุณ คุณจะไปขอความร่วมมือกับใครนะคะ ไปซื้อรถซื้อบ้านทำนิติกรรมเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ คุณไปทำได้เลยนะคะ คุณผ่านแน่นอนนะคะ ในช่วงเดือนตุลานะคะอ่าแล้วก็ใครที่ชอบชอบเสี่ยงโชคนะคะของคุณเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณจะเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงกับเพศตรงข้าม นะคะ ที่มีรูปร่างมีเนื้อมีท้วมนิดหนึ่งนะคะอ่าคุณยิงตรงไปเลย แต่เล่นพอหอมปากหอมคอนะพี่ดาไม่ใช่ให้เล่นจนสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เอานะคะ เราเล่นแค่พอหอมปากหอมคอไว้ลุ้นนะคะสำหรับการเสี่ยงโชคอ่าทีนี้มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าอ่าจากภาวะ โควิดที่ผ่านมา สองสาม เดือน ตึงเครียดนะคะ แต่ตอนนี้กำลังผ่อนคลายนะคะ คนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วอาจจะชวนกันนะคะ ไปเปลี่ยน location นะคะอาจจะไปพัทยาหรืออะไรที่อยู่ใกล้ๆนะที่ไม่มีการกักตัวหรืออะไรนะคะคุณอาจจะมีโชค เขาเรียกว่าจะโชคดีในเรื่องของความสุขในเรื่องการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วอาจจะพากันไปงานอะไรที่เกี่ยวกับงานมงคลนะคะสำหรับคู่รักแล้วสำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจมีโอกาสที่คุณจะเปิดตัวนะคะในเรื่องแฟนนะคะจากที่เคยปิดบังมานานนะคะคุณอาจจะมีโอกาสเปิดตัวแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยการเจ็บป่วยของคุณนะในช่วงนี้นะคะไม่มีอะไรมากค่ะแต่คุณหงุดหงิดใจนะนะคะช่วงนี้คุณจะมีเรื่องหงุดหงิดใจจุกจิกใจเวลาใครพูดอะไรรู้สึกเราจะหงุดหงิดคุณตั้งสติดีๆค่ะเพราะว่าไม่ได้เรื่องอะไรที่ร้ายแรงมากเลยมันอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นนะคะคือช่วงนี้บอกได้เลยว่าใครพูดอะไรมารู้สึกมันไม่ค่อยเข้าหูนะคะแต่คุณทำใจเย็นๆแล้วร่มๆเอาไว้ทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้นะคะแล้วสำหรับการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะคุณไปบริจาคเงินที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลอะไรก็ได้นะคะที่อยู่ทั่วประเทศไทยนะคะตามอัตภาพคุณเลยค่ะร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยเรามีมากเราทำมากมีน้อยเราทำน้อยนะคะแล้วบุญกุศลนั้นจะมาช่วยหนุนนำในเรื่องการงานความรักสุขภาพร่างกายคนในครอบครัวเราจะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน นะคะวันนี้ใครที่มาดูคลิปพี่ดาพี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณงามๆแล้วก็ คลิปหน้านะคะพี่ดาจะมีสิ่งที่ดีๆนะคะมาพูดให้ฟังนะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ขอกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ